มาต่อกันที่ อี พี สองเลย อี พี เท่าไหร่ก็ไม่รู้อะไม่ใช่ อี พี สองหรอก มากันไอต่อสู้กันอีก โอเค เราจะนิ่งฟงชิปเหมือนเดิม เอาตัวนี้ออก เราจะเอาตัวละครใหม่ๆไปนะคะ ตัวที่เรายังไม่ได้เอาไปก็คือ หูเหรียญเนอร์วัวสารพิษมรกต
Dares to disturb my
แล้วก็มีใครอ่ะ ตัวนี้ ตัวน
How does it feel to be
ี้
Do I have to fight these weaklings?
overpowered?
เดี๋ยวคนต่อไปก็คืออันนี้นะคะ นี่ตัวนี้ แต่ว่าไปสู้ก่อน
White Tiger, Devil God Transformation!
Bewitching foxfire!
โอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อย
No one can stop me from
yes เราควรดีใจใช่ไหม ไม่ใช่เสียใจใช่ไหม ควรจะดีใจใช่ไหม รับ โอเค พอลงกันต่อไป เราจะเอา อืม เอาวัวสารพิษมรกตออกอันนี้แล้วก็ เราจะเอาแม่ผมทองมาลองสู้นะคะ
I will bring honor back to the Speed Clan.
อัน นี้แล้วก็ เราจะเอานิ่งฟองจื้อไปนะคะ
Nothing about the Seven Treasure Glazed Tile Sect.
A A S S ไม่ต้องหรอกตัวนี้ก็ได้แล้ว <laughs> คนจะถามเชี่ยแม่งได้ไวจังวะ ไม่อ่ะ มันแจกเยอะมากอ่ะ ดูของมันดิ โคตรฟู่เลย ของมันเฟ้อเกินอ่ะ
Formation! Fire Dragon Flash!
มันมีสี่คนเหมือนกันนะ
White Tiger,
ก็เลยดูเดือดนิดหน่อย แต่ว่ายังไงเราก็ชนะ โอเค ต่อไปเราจะเอาระดับ เอส เอส ไปเลยนะคะ ต่อไป นางสาวแพรวาปุรตกา จะเริ่มการ สี่คน จะเริ่มการเอาตัวละครแรง เอส เอส ไปแล้ว มันก็ไม่ได้หรอก กูพูดเพ้อเจ้อเฉย อืม เดี๋ยวดูกันนะมันมี มันมีอะไรบ้างอ่ะ อ๋อ มีแค่นี้ นิงฝังเจอนิงฝังเจอนิงฝังเจอไม่ต้องมีวิญญาณสายช่วยเหลือก็ได้กูไม่สน ลูกสาวคุณศัตรูคุณแม่
Why not accept the power
แล้วก็เอาใครไปดีเนาะ
world?
จุบจิบ เอาอาสาพิเท่าไปก็แล้วกันสงสาร ไม่ได้ออกงานสักทีลุงอะ ระดับแค่วิญญาจารย์ของฉันมีราชธิปนาพรหมยุทธ์ด้วยแล้วก็มีหอสังฆราช ราชธิปนาพรหมยุทธ์หอสังฆราชเสี่ยวอู่ที่ใส่วิญญาณแสนปี
Devil Spider!
แล้วก็มีลูกสาวมันที่เพิ่งผ่านทดสอบที่เจ็ด
The Seraphim is the strongest martial soul.
มันเก่งกันทุกคนเลยขอบคุณลูกๆ เก่งเกินอ่ะทำไมอ่ะเก่งเกินอ่ะ ใครวัดกับกูเป้าอ่ะเก่งเกินอ่ะทำไมอ่ะ ไม่คือกูไม่รู้ว่ากูเก่งขนาดนี้ เดฟได รับของ กินข้าวเออคนละเรื่อง เอาแค่นี้แหละไม่ต้องอะไรมากไปเลย มีสายควบคุมสายโจมตีสายว่องไวแล้วก็มีสายอะไรอีกก็ไม่รู้ น่าชิปเป้งเลย
Finally found true love, Mom!
อยากเจอแรง เอส เอส อะ อะเด็กอยากเจอแรง เอส เอส อะ ยิ่งว่าเหงาหานอนจริงออกไปออกไปไป กูจะไปหาแรง เอส เอส นะ อย่าขัดขวางนะ อ๋อ มันก็แค่วิญญาจารย์ จะสู้ราชีวินาภวยุทธ์ได้เหรอมันมีพวกไม่หวั่นไหวด้วย
Devil Spider!
มีดำมีดำ ไปโคตรมันเลยเนี้ย สี่คน เดินไปเสีย ทีมแข็งแกร่ง มันต้องมีชื่อแล้วแหละ ทุกคนช่วยตั้งชื่อทีมนี้หน่อยนะ นี่เดี๋ยวให้ดูหน้า หน้าทีม ใครจะเป็นหัวหน้าทีม ใครจะเป็นรองหัวหน้าหรือตั้งชื่อทีมนะคะ ไหนถูกใจจะตั้งเลย ให้ตั้งชื่อ ให้เลือกหัวหน้าทีม แล้วก็รองหัวหน้าทีมนะคะ แล้วก็ให้ตั้งชื่อกลุ่มด้วยนะคะ ว่าจะชื่ออะไรดี ให้ทุกคนตั้งมาเลยมา เนี่ยมีเสี่ยวอู่ มีปีปิโจ มี โตกู แล้วก็มีลูกสาวมันชื่ออะไรแหละ ลืม โอเค ตั้งชื่อหน่อยนะ ใครจะเป็นหัวหน้า จะเป็นรองหัวหน้า แล้วก็ตั้งชื่อกลุ่มด้วย ถูกใจเดี๋ยวจะเอามาเลย กลุ่มเนี้ยมาเลย มาสู้ แข็งแกร่ง แข็งแกร่งมาก ช่องแข็งแกร่ง แข็งแกร่งอะไรอย่างนี้ โอ้ตายมันทีมเก่าแล้ว ทีมเก่า ทีมเก่า ทีมกากและเก่า ลุง หรือว่าลุง ลุงไป ลุงไปสถานสงเคราะห์ ผู้เฒ่าดีกว่านะ มีผู้เฒ่า ไม่ไปแล้วก็ประมาณนี้
แต่ก็ไม่อยากเอาหนังสือมาหลายรอบนะ
สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไปดู อี พี ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ